รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงตกสะเก็ดสนับสนุนโดย
สบู่เบนเน็ต C&E
นิตยสารทีวีพู นิตยสารสไปซี่ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ 9 มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะ พบกับปุ๋ยและพี่กิฟต์เช่นเคยนะคะ ในรายการ 9 มิลลิเมตรค่ะ ตกสะเก็ดช็อตแรกในวันนี้นะคะปุ๋ยก็จะพาคุณผู้ชมไปดูวัวกันที่จังหวัดตรังค่ะ
วัวเหรอคะน้อง
ใช่ค่ะ
แต่พี่กิฟว่าวัวที่นี่นะคะ ไม่ธรรมดา
จริงเหรอคะ
มีถึง3หูค่ะน้อง
ตายแล้วค่ะพี่กิฟต์ค่ะสามหูที่พี่กิฟต์พูดไม่เชื่อแน่นอนเพราะพี่กิฟต์โม้แน่ๆ
ปุ๋ย น้องปุ๋ยค่ะพี่กิฟไม่ได้โม้ค่ะไม่เชื่อใช่ไหมคะไปดูกันเองละกันค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับแม่มงคลสวยคนเดิมนะคะพิธีกรประจำภาคใต้ค่ะอุ้ยตายแล้ววันนี้นะคะจะพาไปแหลกความแปลกประหลาดค่ะแปลกประหลาดอย่างแรงเลยมันก็คืองัวนั่นเองค่ะมอเห็นเขาบอกว่าวัวตัวนี้นะคะมีสามหูค่ะอุ้ยฉันอยากรู้จังเลยนะคะว่าหูมันออกทางไหนตายเลยอยากรู้ต้องตามไปเล่ค่ะ
ประหลาดอย่างแรงค่ะ
มาพบประสบกับวัวทศกัณฐ์กันที่ตำบลบ้านนาอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังดีกว่านะเจ้าค่ะเพราะว่าเจ้าวัวตัวเนี้ยมันมีสามหัวเอ้ยสามหูโอ้ยโอ้ยโอ้ยงอกออกมากลางหัวซะด้วยสงสัยคงนินทาวัวตัวนี้ไม่ได้ซะแล้วล่ะค่ะ
ไปเอ็นมันแปลกประหลาดอยู่ว่ามันมีตามหูตามหูคือหลังตาตุ่งตองนี่ใจดีแต่ว่ามันกี่เล่น
แล้วค่ายใหม่อะคะ
ก็ไม่ใกล้ครับเรามันแปลกประหลาด
ไม่เคยเห็นครับนี่เห็นตัวเล็กครับนี่ใช้ไม่ดูได้ครับใจดี
ไม่เคยเห็นครับเพิ่งเห็นแต่นี้ครับมันก็ขี้เล่นขี้ยกปันนี้แหละ
สามหูแล้วไงล่ะจ๊ะแต่ดูท่าแล้วจะไล่ขวิดพิธีกรเราอย่างเดียวเลยนะคะเนี่ยสงสัยคงไปแอบนินทาให้เจ้าวัวได้ยินแล้วกระมังเนี่ย
ค่ะใครที่ยังมาแลนะคะวัวปลาซ้ำหูกันมาได้ค่ะ
บอกเพื่อน
โอเค
จึงบอกเพื่อน
เฮ้ยน้องปุ๋ยคะเราจะนินทาจะเมาแล้วเดี๋ยวไม่ได้เลยนะคะ
ถูกต้อง
เพราะเขามีถึง3หูได้ยินแจ๊บแจ๋วเลยล่ะค่ะ
ใช่เลยค่ะโอ้โหคงจะชัดมากแน่ๆเลยนะคะส่วนตกสะเก็ดช็อตต่อมานะคะไปดูถ้ำผานางคอยกันค่ะ
ตอนนี้โอรินีอยู่ที่ถ้ำผานางคอยตำบลร้องกวางอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่เจ้าที่นี่เปิ้ลมีตำนานเจ้าว่ามีผู้หญิงอ่ะมานั่งคอยสามีอยู่ที่นี่
วันนี้เราจะไปดูเจ้าว่ามีตำนานยังไงพ่องและสวยงามจะได้พ่องเจ้า
ใช่แล้วล่ะค่ะถ้ำแห่งนี้เขามีตำนานว่ามีเจ้าหญิงที่อุ้มท้องลูกน้อยแล้วมารอคอยสามีผู้เป็นที่รักอยู่ในถ้ำแห่งนี้แล้วอธิษฐานให้ตัวเองกลายเป็นหินเพื่อจะได้รอคอยสามีตลอดไป <laughs> ฟังดูแล้วช่างเป็นความรักที่น่ายกย่องซะจริงๆเลยนะคะ
คุณผู้ชมเจ้าภายในถ้ำสวยงามขนาดนักเลยอะมีการประดับตกแต่งไปด้วยไฟซ้ำเนี่ยเฮ้ยหินเนี่ยโอ้ยงามขนาดนัก
ที่ถ้ำแห่งนี้เขาจะจัดเรียกโซนต่างๆของถ้ำเชื่อมกับพระนางอรัญญนีนางคู่ที่รอคอยสามีที่ถ้ำแห่งนี้โดยแบ่งเป็น 11 สถานที่
เจ้าหญิงเนี่ยมันเป็นลูกทางกษัตริย์เนาะขนองเด่นนี่มันเป็นทหารมันก็ได้แอบเสียกันก็พ่อแม่ตังของเจ้าหญิงเปิ้นรู้ว่าลูกเปิ้นท้องเปิ้นก็เลยเอาลูกเนี่ยไป กักขังไว้เนาะขนองเดชก็แอบไปปาหนีทหารทั้งของพ่อของเจ้าหญิงเปิ้นก็จะยิงขนองเดชแต่ลูกธนูนี่พลาดไปถูกเจ้าหญิงพอข้ามมาเปิ้นก็มาปะถ้ำแห่งนี้ข้ามแล้วเจ้าหญิงเปิ้นก็เลยบอกให้แฟนเปิ้นน่ะหนีไปพอหนีไปเปิ้นก็ว่าอธิษฐานขึ้นล่างเปิ้นเนี่ยกลายเป็นหิน
คุณผู้ชมเจ้าและนี่ก็คือจุดสุดท้ายของถ้ำผานางคอยนั่นก็คือจุดที่โขดหินที่มีลักษณะเหมือนผู้หญิงที่กำลังอุ้มลูกอยู่เหมือนนางคอยที่กำลังรอสามีอยู่เจ้าและถ้าใครอยากจะมาชมความมหัศจรรย์ของหินงอกหินย้อยภายในถ้ำผานางคอยก็มาได้เลยเจ้าที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่เจ้า
ต่อสเก็ตช็อตต่อไปนะคะจะมีอะไรน่าสนใจไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรถเมย์อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะรถเมย์อยู่ที่วัดตะเคียนจังหวัดนนทบุรีค่ะเขาบอกว่าวัดเนี้ยมีของดีของแปลกค่ะเดี๋ยวตามเมย์ไปชมเลยว่าจะดีแล้วก็แปลกแค่ไหนค่ะตามมาเลยค่ะ
วัดนี้ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลนนทบุรีนี้เองค่ะมาเห็นเพลินๆแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแปลกเลยนะคะเนี่ยแต่พอเข้ามาในวัดนี้สิคะทั้งรูปปั้นต่างๆดูผิดหูผิดตาทั้งกินมาม่าทั้งใส่แว่นแถมยังฟังเพลงอีกต่างหากนะคะเนี่ย
เจตนาของหลวงพี่สงบอ่ะท่านต้องการแบบเป็นรูปปั้นที่ออกดูแล้วตลกอะไรพวกนี้ฮะดูแล้วสบายตาดูแล้วแบบตลกขบขันไม่ให้ตึงเครียดไม่ให้น่ากลัวอะไรพวกนี้ฮะถ้าปั้นผมปั้นคนเดียวแต่จะมีพวกลูกช่างพวกลงมือผสมปูนผสมอะไรให้พวกนี้ครับญาติโยมก็ชอบนะฮะดูแล้วก็ตลกลูกหลานดูแล้วก็สนุกชอบอะไรเงี้ยไม่ดูแล้วไม่น่ากลัวครับ
ทำบุญแล้วก็หวังได้บุญลงทุนแล้วก็หวังกำไรครับสมหวังนะครับ หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจ
ผมคิดเห็นว่ามันแปลกดีฮะแล้วก็ ไม่มีที่ไหนมี
ครั้งหน้าจะมีเรื่องดีเรื่องแปลกที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้รถเมล์ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ส่วนช่วงหน้านะคะ เราจะย้อนเตือนภัยกับเหตุการณ์เด็กตกน้ำในช่วงเด็ดเรื่องดัง
สักครู่ค่ะ